สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชุมชนคนเลี้ยงวัว Channel กับอาร์มวรรณกรนะครับ วันนี้จะพามาชมการเลี้ยงวัวหางเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ 5 โมงเช้าแล้วนะครับ พามาชมการเลี้ยงวัวที่ท้ายเขื่อนนะครับ กำลังกินหญ้าดีนะครับ เพิ่งออกมาจากป่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ที่นาก็จะทำหว่านข้าวกันหมดนะครับ หาที่เลี้ยงยากนะครับ มันจะเหลือพื้นที่ไม่กี่ที่เองนะครับ ให้เลี้ยงวัว ยิ่งแดดยิ่งร้อนหรือว่าอยู่ในที่โล่งวัวก็จะกินหญ้าดีก็จะไม่เดินนะครับ ดูครับ ฝนไม่ตกเป็นเดือนแล้วครับช่วงนี้ มีแต่หญ้าพวกหญ้าธัญกาศนะครับ บรรยากาศ แดดร้อนจัดมากครับ บริเวณนี้จะมีนกกระยางเยอะนะครับ มันจะคอยกินเหลียบกินแมงวันนะเวลาวัวเดินนะ ดูนะ พอวัวเดินแมงวันหรือเหลียบมันก็จะบินครับ นกกระยางก็จะวิ่งตามนะครับ ให้นมลูกนะจะผอมหน่อยนึง อยู่กระจัดกระจายนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ หน้าฝนพื้นข้างจำกัดนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เราจะต้อนไปต้อนมานะครับ วนไปวนมาอยู่บนอย่างนี้ อย่างละ 3-4 รอบนะครับ ช่วงแรกๆวัวมันอาจจะเดินหน่อยนะครับ พอเดินถึงจุดหนึ่งมันก็จะหยุดกินหญ้าของมันนะฮะ ส่วนวัวเล็กก็จะอยู่ด้านล่างนะ ฟังเสียงกินหญ้าครับ หญ้าใบถั่วดินนะครับ เสียงยังอร่อยอร่อยนะครับ เสียงกินหญ้านะครับ ดูครับ วัวไทยผสมมันจะดีอย่างมันกินหญ้าไม่เลือกนะ เป็นวัวพันธุ์มันจะกินแต่ยอดหญ้าแล้วก็เดินไปเดินมา ฟังเสียงกินหญ้านะครับ พาไปกินน้ำตอน เที่ยงนะ ที่สระ ห่างจากบริเวณนี้ประมาณกิโลนึงนะ ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างแล้งนะเข้าพรรษามาฝนตกครั้งเดียวอยู่เลยนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งของพื้นที่เลี้ยงนะครับ พอเราปล่อยวัวเดินถึงสุด พื้นที่เราก็จะ ไล่มันให้หันหน้าไปกลับคืนนะครับผม บางคนถามว่าทำไมเราเลี้ยงวัวแล้ววัวอยู่ดีไม่เดินไปเดินมา คือเวลาเราเลี้ยงวัวเราต้องเดินอยู่ด้านหน้ามันนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเดินนะครับแต่ถ้าเราเดินตามหลังมันก็จะเดินออกไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ อย่างคือ เราต้องจำชื่อวัวให้ได้นะครับเวลาเราตวาดอะไรมันก็จะรู้ตัวนะเหมือนคนเนี่ยนะครับผม พยายามอยู่ด้านหน้ามันนะครับ แดดยิ่งร้อนยิ่งกินหญ้าดีนะครับหลังจากกินน้ำมาอีกรอบนึงครับจะกินหญ้าดีมากครับ แทบจะไม่เดินไปไหนเลยนะครับ ฟังเสียงกินหญ้า ด้านตรงข้ามก็จะทำนาหว่านข้าวแล้วนะครับ กำลังงอก ก็ถือว่าหญ้าอุดมสมบูรณ์หน่อยนึงนะครับฝนไม่ตก จะเกือบเดือนแล้วนะ ตั้งแต่เข้าพรรษามานะครับ เราจะหมุนเวียนพื้นที่เลี้ยงนะครับ อาทิตย์หนึ่งมาเลี้ยง 1-2 วันนะครับ วนไปวนมานะครับ กลุ่มวัวเล็กก็อยู่ด้านล่างเป็นกลุ่มๆนะครับ ดูบรรยากาศ ด้านข้างอาจจะเป็นป่าอ้อย มีทางกั้น ยังถือว่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับไปที่อื่นแห้งแล้งกว่า อีกนะครับ ยังถือว่าวัวเรายังอ้วนนะครับ ตอนเย็นก็จะให้กินฟางนะวันละ10 ก้อนนะครับ ใส่รางให้กินนะครับ ผสมกากน้ำตาลนะครับ ที่คอกฉีดยาถ่ายพยาธิ3 เดือนฉีดครั้งนะครับ ว่า ทำให้วัวอ้วน อย่างคือพวกพยาธิก็อยู่กับพวกยอดหญ้าใบหญ้าน้ำค้าง ที่วัวกินนะครับ วัวค่อนข้างอยู่ดีนะครับ ดูบรรยากาศ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ซนที่สุดนะของฝูงนะครับ เดินนำหน้าปกติจะเดินนำหน้าตัวอื่นนะฮะ โผล่ตรงนู้นตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นจ่าฝูงครับพวกนกกระยางก็จะเดินตามนะคอยกินเหลือบกินแมงวัน เป็นระบบนิเวศหมุนเวียนกันจัดกันเองนะฮะ ดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ